สวัสดีครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดอะไรวะ <laughs> ลืมเดือนลืมวันซะแล้วจำได้เนี่ยวันที่เนี่ยสิบเจ็ดเมื่อวานหวยออก น่ะ เตา เตาที่หนึ่งติดไฟแล้วนะครับ หรือเกี่ยวกับไม้มันแห้งด้วยหรือเปล่า หรือเราก็ชุไฟแรงเกิน ก็ดีแล้วมันติดไวดี เห็นไหมไม่มีควันเลย แจ๋ว แจ๋ววะ เผาถ่านยังไงให้ไม่มีควันครับ <laughs> สวัสดีครับ เป็นเวลาห้าโมงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เตาที่สองติดแก๊สแล้ว อย่างดีแล้วครับผม เตาที่หนึ่ง ดูอาการแล้วยังแก๊สยังไม่มาเพราะน่าจะไม้ชื้นครับผม เตาที่สองนี่อบไปรอบนึงแล้วไม้ยังไม่สุก เลยติดแก๊สไวหน่อย แต่เตาที่หนึ่งนี่เริ่มจะมามีเสียงแล้วครับ ทักไม่ได้เลย นี่คือการทดลองเริ่มจากการทดลองครับผม ตอนนี้เริ่มไม่มีแก๊สรั่วแล้วนะ จากรอบที่สองที่มีแก๊สรั่ว เดี๋ยวเราดูกันต่อไปครับค่ำๆจะมีแก๊สรั่วไหม เข้าใจไหมว่ามันคือการทดลอง อันนี้คือเราหงายฝา เอ่อ <laughs> เล่นอ่ะ <laughs> ทดลอง ลองหงายฝาแล้วก็ปิดมันก็ อย่างว่าแหละ รอบๆอ่ะ มันออกข้างๆ นี่ก็เริ่มแลบออกข้างๆแล้วเห็นไหมเห็นไหม เราต้องแก้ไขเราต้องแก้ไข เอาละค่อยๆทำไป มันคือการทดลองวันนี้เรายังไม่เก่ง เราเพิ่ง หัดทำอ่ะ เราก็เข้าใจ ค่อยๆไป สวัสดีครับ เป็นเวลาหกโมงแล้วกำลังจะทำอีกสองใบ กำลังกำลังกำลัง มาดูผลผลิตของเรา เข้าท่าหรือเปล่าเป็นเรือไหมเนี่ย ประสบความสำเร็จแล้วนะ แต่ ควันเอง ต้องแก้ไขต้องแก้ไข ควันยังออกเยอะจนเกินไป อ่า ต้องแก้ไข โอเคครับผมแล้วเรา เดี๋ยวเรา เรามาดูถ่านกันเนาะพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ เออ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฟาร์มเมอร์ขี้อวด ผมชอบอวด ทำอะไรอวดอวด ต้องทำนะ ถึงจะอวดเขาได้ ถ้าไม่ทำอวดเขาไม่ได้ ทำได้ทำดี ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม ห้าสิบนาที เตาได้คายแก๊สหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นปกติแล้วไม่มีแก๊สแล้ว รอดับอย่างเดียวครับ รอดับอย่างเดียวครับ จากเลี้ยงควายก็กลับมาดูเตาต่อนะครับ ว่าวันนี้รอบนี้จะว่าจะไม่ใส่ เหล็กดาม เหล็กดามท่อนะครับ เพราะว่า เวลาเราเผาดูแล้วมันไม่น่าจะมีผลอะไรเกี่ยวกับความแข็งแรงสักเท่าไหร่ เพราะว่า เวลาเราเอาออกถ่านออกอะ ถ้าเราใส่เหล็กเข้าไปมันจะเกะกะ โอ้ยพอครับ พอก่อน เอาละเราวันนี้เราใส่ท่อแก๊สแล้วเราได้ดามเนาะมันมืดละ ดามแต่คราวนี้เราดามจากเราดามข้างบนนะ มันจะเกะกะหน่อย ตอนเราเก็บถ่านเนาะ จากที่เราทำแล้วเรามองภาพละ สังเกตได้ตอนนี้เราขยับลงมาข้างล่างเนาะเพื่อที่จะไม่เกะกะ ตอนเนี้ยพอเวลาเราเก็บถ่านไง ท่อแก๊สเราก็เข้ามาชิดหน่อย ตอนแรกที่เตาที่เราทำไป มันจะยาวออกมา มันจะทำให้เวลาเราเก็บถ่านแล้วมันเกะกะไงครับ ตัวนี้เป็นตัวท่อแก๊สเดี๋ยวเราจะต้องปรับลงมาอีกนิดนึงแล้วต้องไปดามตูด เดี๋ยวตอนนี้ไปเปิดเตาก่อนนะครับ เพิ่งเผาไปเมื่อวานยังไม่ได้เปิดเลยเย็นละ มาชมกันสักหน่อย ลุย จะมืดแล้ว <laughs> ควายยังไม่เข้าคอกเลย <laughs> บางเปิดดิบางน้องครับเปิดหน่อยครับ เอาค่อยๆเปิดนะ ทาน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 แอะแห่ไหนดูมะม่วงเรา เป็นยังไงนะ
นี่โน้ตมาดูนะ
โอ้ย อืม
อ๋อเอาเนื้อมันด้วยใช่ไหมเอาทั้งลูกมันอ่ะ
นี่คือผลผลิตของเราเนี่ยคือสิ่งที่เราทดลอง ฮ่า แจ๋ว เรา มันคืออนาคตนะครับ อนาคต อนาคตของชาวบ้านเลยเนี่ย สร้างงานสร้างอาชีพ เพราะมะม่วงเราทรัพยากรเรามีเยอะมาก อ่า เตาแรกพอมาเปิดเตาที่สองดูนะครับ ต้องเอาไอ้ที่ดามไว้ก่อนเอาออกจุกออกก่อน อ่า เปิดเลยครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแจ๋วไหม แจ๋วไหม อื้อหือ แต่รู้ว่า โอเคนะครับ ผ่านนะครับ โอ้ย สวยงามมากครับผม ฮะ ท่อนใหญ่ก็ได้อยู่ มาเร็วมา มืดค่ำแล้วไม่ยอมเข้าบ้านเนี่ย เที่ยวมืดเดี๋ยวนี้เรา โตแล้ว ไม่ว่าไม่บ้าไม่ว่าไม่ตีหน่อยนี่ ดุหน่อยยืน มาเข้าบ้านมาเร็วมา